ครับ <coughs> โอ้ขอโทษทีครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกสักข้อ 2 ข้อแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่เป็น point load จะได้คล่องมือกัน จะได้คล่องมือกัน เอาละครับ มาดูข้อนี้ ข้อนี้มันมีความน่าสนใจนิดนึง มีความน่าสนใจนิดนึงก็คือว่า เราไปลองปกติเนี่ยเราจะมี support อยู่ 2 ข้างนะครับ support อยู่ 2 ข้างจำได้ไหมปกติเราจะมี support ฝั่งหนึ่งเป็น pin ฝั่งหนึ่งเป็น roller นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามี support ในลักษณะที่เป็นนะครับลื่นๆลื่นๆนะครับลื่นๆที่ A นะครับที่ A เขาว่า A เนี่ยเป็น support แต่ไม่มีนะครับการต้านการเคลื่อนที่ในลักษณะที่เป็นแนวดิ่ง ไม่มีการต้านการเคลื่อนที่ในลักษณะที่เป็นแนวดิ่ง ก็คือ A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  จะมีต่อต้านการเคลื่อนที่ในลักษณะที่เป็น AX และก็ป้องกันการเคลื่อนที่การหมุนก็จะมีโมเมนต์เกิดขึ้นที่ support A ที่ support A มองออกไหมฮะ ถ้าเราพยายามพยายามพยายามหมุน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 กระแทกแดกดัน กระแทกแดกดันบาร์ตัวนี้นะครับ beam คานตัวนี้นะครับ มันจะต่อต้านการหมุนที่จุด A เห็นไหมมันชี้ตรงนะครับ ชี้ตรง พยายามเบี่ยงนะครับ ไอ้ตัวกำแพงก็จะต่อต้านการเคลื่อนที่ที่จุด A ที่จุด A มีโมเมนต์เกิดขึ้นที่จุด A ดังนั้น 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 ที่ A ก็จะมีโมเมนต์เกิดขึ้นอยู่ที่นะครับ โมเมนต์เกิดขึ้น โมเมนต์เกิดขึ้นต่อต้านการหมุน ต่อต้านการหมุน แล้วก็มีตัว AX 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 นะครับ AX sigma F มีค่าเท่ากันกับ0 sigma Fx มีค่าเท่ากันกับ0 AX มีค่าเท่ากันกับ0เนาะ เพราะไม่มีแรงต่อต้านการเคลื่อนที่ในแนวระนาบ ในแนวระนาบเขาเรียกอะไร ในแนว horizontal ในแนวแกน x นะครับ ในแนวแกน x ไม่มีต้านการเคลื่อนที่เนาะ แล้วก็จะมีตัว roller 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 ที่จุด B ที่จุด B ที่จุด B ต่อต้าน ต่อต้าน ต่อต้านการเคลื่อนที่ในลักษณะที่เป็นแนวดิ่ง ให้เป็น by แล้วกัน ให้เป็น by แล้วกัน โอเค หา support reaction ให้หน่อยว่า by มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ตัวโมเมนต์นะครับต่อต้านการเคลื่อนที่ที่จุด A นะครับ ที่จุด A มีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ลองหยุดแล้วก็ลองคิดช่วยหน่อยนะครับ คิดช่วยหน่อย ไอตัวสมการนี่คงไม่ยากนะครับ ไม่ยากเนาะ เราทำมาหลายข้อแล้วที่ไม่มีตัวเลขนะครับ ก็อย่าสับสนกัน อย่าสับสนกัน คิดเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิม sigma f แนวดิ่ง แนวดิ่งเดี๋ยวช่วยก็ได้นะครับ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 มีอะไรบ้าง by ชี้ขึ้น by ชี้ขึ้น ลบ p ลบ p มีค่าเท่ากันกับ 0 ดังนั้น by ก็มีค่าเท่ากับ 2p นะครับ มีค่าเท่ากับ 2p เดี๋ยวหาโมเมนต์ที่จุด A ให้หน่อยว่ามีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีทิศยังไงนะครับ ลองหาดู ลองหาดู BY มีค่าเท่ากับ 2P เนาะ โอเค ถ้าหาออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้โมเมนต์ ต่อต้านการเคลื่อนที่ที่ support reaction ที่จุด A มีค่าเท่ากับ2มีค่าเท่ากับ PL นะครับทิศทางตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นี่เองนะครับทิศทางตามเข็มนาฬิกาได้มาแล้วอยู่ค่ามีค่าเท่ากับ PL เขียน shear and moment diagram ได้เลย ง่ายและคราวนี้นะครับ เขียน shear and moment diagram ได้เลย ไปที่ตัว shear ก่อนตัว shear ก่อนนะครับ ตัว shear ก่อน ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเขียนตัวนี้นะครับเป็น shear diagram shear diagram V นะครับกิโลนิวตัน ตัวนี้ก็มีหน่วยนะครับเป็น x เป็น x เป็น x ตลอดแนวของตัวที่เป็นคานนะครับ ตัวที่เป็นคาน แบ่งส่วนเหมือนเดิม แบ่งส่วนเหมือนเดิม ถ้ามีแรงภายนอกมาทำมันก็คงจะมีการนะครับ การเปลี่ยนแปลงลักษณะสมการที่ใช้ในการอธิบาย แรงภายในตัวที่เป็น shear force นะครับ shear force เดี๋ยวทบทวนกันก่อนครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งข้อนี้ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ไม่ยากนะ ถ้าคนไหนหา support reaction ได้ แล้วก็อยากโชว์เฉยๆว่าถ้าเกิดที่ support A มันไม่มี ตัวต่อต้านการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะปกติเราบ่อยครั้งที่ support A เป็น pin นะครับ เราก็ทำมาหลายข้อแล้วนะครับอ่ะลองดูลองดู เราบอกว่าถ้าเกิดมีแรงภายนอกมากระทำแรงภายนอกมากระทำจำได้ไหม ถ้าแรงภายนอกมาทำทวนแล้วทวนอีกนะครับ แรงภายนอกมากระทำ F นะครับ แรงภายนอกมากระทำถ้ามีทิศชี้ขึ้น การเปลี่ยนแปลงของ shear ก็จะมีค่าเป็นบวก ถ้าเกิดมีแรงภายนอกมาทำการเปลี่ยนแปลงของ shear ก็จะมีค่าเป็นลบ ถ้าเกิดยังไม่คล่องสงสัยว่ามายังไงกลับไปดูไปปั่นวิวช่วยกันหน่อยที่ตรงเนื้อหานะครับ ตรงเนื้อหาใน part ที่2นะครับใน part ที่2 part แรกจะเป็นแค่ช่วงทบทวนนะครับ ช่วงทบทวน ถ้าคนไหนมีเวลาก็นะครับ คนไหนมีเวลาก็กลับไปดูนะครับ ถ้าคนไหนไม่มีเวลาก็เปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ ปั่นวิวช่วยกัน ด้วยความสัมพันธ์แค่นี้แหละครับ ด้วยความสัมพันธ์แค่นี้สามารถเขียน shear diagram ได้แล้วสำหรับ point load สามารถเขียน shear diagram ได้แล้วนะครับ เขียน shear diagram ได้แล้ว เราเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากจุด A แล้วก็เขียนไดอะแกรมไปเรื่อยจนถึงจุด B นะครับ จาก A x มีค่าเท่ากันกับ 0 ถึง L ส่วน 3 ไม่มีแรงภายนอกมากระทำไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะครับ ไม่มีแรงภายนอกมาทำดังนั้น shear ณจุดนี้ shear ณจุดนี้ เลยกลายเป็น0นะครับ เลยกลายเป็น0นะครับ ไม่มีแรงภายนอกมากระทำต่อมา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  ที่จุด นี้มี P มากระทำ P มีทิศทาง ชี้ลงทิศทางชี้ลงมีแรงภายนอกมากระทำทิศทางชี้ลงการเปลี่ยนแปลงของ shear เลยออกมาเป็นลบ และลบลงไปเท่าไหร่ก็ลบจาก0นะครับลบลงไปเป็น P แสดงว่าจาก0ก็จะดิ่งนะครับทิ้งดิ่งลงไปทิ้งดิ่งลงไปถึงลบ P นะครับถึงลบ P ถึงลบ P โอเคนะ ทิ้งไปถึงลบ P ไปกันต่อครับไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ถึงมาถึงลบ P อีกแล้วในช่วงลักษณะนี้ L ส่วน 3 ไม่มีแรงภายนอกมากระทำดังนั้นตัว shear ก็จะคงที่ไปอีกสักระยะหนึ่งไปความยาวอยู่ที่ L ส่วน 3 ไปอยู่ที่ L ส่วน 3 โอเคไหมครับ ตัวถัดมาเมื่อถึงระยะนี้ L อีกเมื่อถึงระยะนี้มีจุด P มากระทำในทิศทางชี้ลงแรงภายนอกมากระทำในทิศทางชี้ลงการเปลี่ยนแปลงของ shear กลายเป็นลบ จากลบ P ลบลงไปอีก P ก็กลายออกมาทิ้งดิ่งลงไปฮะทิ้งดิ่งลงไปทิ้งดิ่งลงไปอีกนะครับทิ้งดิ่งลงไปอีกทิ้งดิ่งลงไปอีกนะครับจาก P ก็ออกมากลายเป็นนะครับลบ 2P นะครับลบ 2P ในลักษณะนี้นะครับในลักษณะนี้ โอเคทุกท่านถ้า เขียนแกน ย้ำอีกทีนะครับเขียนแกนให้มันสมมาตรนะครับ <laughs> เขียนแกนให้มันสมมาตรนะโอเคครับโอเคโอเค ตัวถัดมาครับตัวถัดมาไม่มีแรงภายนอกมากระทำไม่มีแรงภายนอกมากระทำ shear ก็จะคงที่ shear ก็จะคงที่ลบ 2P ไปจนถึงจุด B มีแรงภายนอกมาทำจากตัวที่เป็น support ที่จุด B ที่เป็น roller พุ่งขึ้นไป 2P ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของ shear ก็จะเปลี่ยนแปลงจากลบ 2 ลงไปจ้ำลงไปนะครับพุ่งขึ้นไป 2P จากลบ 2P บวกขึ้นไปอีก 2P เลยกลับมาที่จุดสมดุลของเราพอดี โอเคนะจุดสมดุลของเราพอดี โอเค ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วก็สามารถเขียนตัวที่เป็นนะครับเขียนตัวที่เป็น moment diagram ได้เขียนตัวที่เป็น moment diagram ได้ เขียนเหมือนเดิมครับทุกท่านครับเขียนเหมือนเดิมตั้งแกนให้ได้ก่อนตั้งแกนให้ได้ตั้งแกนให้ได้แกนที่เป็นโมเมนต์แกนที่เป็นโมเมนต์นะครับ moment diagram moment diagram โอเคตัวนี้เป็น x โมเมนต์ของเรามีหน่วยเป็นกิโลนิวตันแต่ตัวนี้เป็นตัวติดตัวแปรนะครับไม่ต้องเขียนหน่วยก็ได้เพราะว่าหน่วยก็จะมาจากตัวแปรโอเคหรือคนไหน กลัวลืมกลัวลืมก็เขียนก็ได้เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะครับเขียนก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาไม่เขียนกันนะครับไม่เขียนกันโอเคเนาะโอเคแล้วก็ตี L ส่วน3ตี L ส่วน3แล้วก็ตีที่จุด B เหมือนเดิมนะครับจะได้ นะครับจะได้ เห็นความแตกต่างเพราะว่าสมการเรื่องนี้เราจะเขียนสมการในลักษณะที่เป็น เมื่อมีแรงภายนอกมาทำเราก็จะแบ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเพราะสมการในการอธิบายในแต่ละช่วงนั้นจะแตกต่างกันจะแตกต่างกัน ขออนุญาตทบทวนเหมือนเดิมขออนุญาตทบทวนเหมือนเดิมนี่มีตัวโมเมนต์มากระทำมีตัวโมเมนต์ภายนอกมากระทำจำได้ไหมว่าถ้าเกิดมี coupling moment มากระทำ couple moment มากระทำนะครับ couple moment มากระทำ sigma m เอา ถ้ามีโมเมนต์มากระทำที่ทางตัวเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาการเปลี่ยนแปลงของ bending moment ก็จะกลายเป็นบวกถ้าเกิดมี coupling moment มากระทำในทิศทางที่เป็นทวนเข็มนาฬิกาการเปลี่ยนแปลงของ bending moment ก็จะไปลบก็จะไปลบ แล้วอย่าลืมอีกว่าตัวมีสมการหนึ่งที่เราพิสูจน์กันมา dm by dx มีค่าเท่ากันกับ shear นั่นคือสมการนี้บ่งบอกแล้วว่าพื้นที่ใต้ ความชันของ moment diagram มีค่าเท่ากันกับ shear ถ้าเกิดไปกันต่อเป็น integrate ซิการเปลี่ยนแปลงของ bending moment ก็มีค่าเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของตัว shear พื้นที่ใต้กราฟของตัว shear โอเคครับไปกันก่อนนะครับไปกันก่อนนะเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเนื่องจากมี couple moment มากระทำที่จุด A อยู่ที่ PL คำถามคือ PL มีทิศตามเข็มหรือทวนเข็มเราหาออกมาได้แล้วว่ามีทิศตามเข็มนาฬิกานะครับมีทิศตามเข็มนาฬิกาดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเลยออกมาเป็นบวกฮะ การเปลี่ยนแปลงออกมาเป็นบวกดังนั้นจากศูนย์ของเราเราก็จัดไปเลยนะครับ bending moment พุ่งปี๊ดขึ้นไปนะครับพุ่งปี๊ดขึ้นไปพุ่งปี๊ดขึ้นไปไปถึงไปถึงไปถึง PL นะครับไปถึง PL โอเคนะไปถึง PL และระหว่างนั้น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  shear นะครับ shear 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 มีค่าเท่ากันกับ0มีค่าเท่ากันกับ0ความชันของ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  ความชันของ bending moment diagram มีค่าเท่ากันกับ shear เมื่อเป็นศูนย์ก็แสดงว่าก็จะเป็นเส้นตรงปกติธรรมดานะครับจับได้ไหมเส้นตรงแบบนี้ความชันมีค่าเท่ากับ0และไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากไม่มีพื้นที่ใต้กราฟดังนั้น bending moment ก็จะคงที่ PL มาในลักษณะนี้ คงที่อยู่ที่ PL มาในลักษณะนี้โอเคขออนุญาต zoom in zoom in zoom in ไปกันต่อครับไปกันต่อ ในช่วงต่อมามีการเปลี่ยนแปลงของตัว bending moment และการเปลี่ยนแปลงนั้นมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ มีค่าเท่ากันเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของไอตัว shear พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้กว้าง L ส่วน 3 กว้าง L ส่วน 3 สูง P สูง P เห็นไหมฮะกว้าง L ส่วน 3 สูง P นะครับ ฐานนี่ L ส่วน 3 สูงนี่กว้างคูณยาวนะครับ กว้างคูณยาว สับสนกับฐานคูณสูงตลอดนะครับ กว้างคูณยาวเลยกลายเป็น P คูณอยู่กับ L ส่วน 3 พื้นที่ตัวนี้เลยกลายเป็น P นะครับ PL ส่วน 3 PL ส่วน 3 โอเคไหมครับ PL ส่วน 3 และความชันของตัวนี้ ความชันของ bending ตัว moment diagram คือตัว P P คือตัว V คือตัว shear และก็เป็นลบนะครับ เป็นลบแสดงว่าก็จะมีทิศทางที่เป็นกราฟเส้นตรงที่มีทิศทางเฉียงลง เฉียงลงนะครับ เฉียงลง เฉียงลงไปขนาดไหน เฉียงลงไปขนาดไหน ลดลงไปขนาดไหน ก็กลายเป็น PL ลดลงไป PL ส่วน 3 นะครับ คิดออกมาก็เหลือ 2 ส่วน 3 PL นะครับ 2 ส่วน 3 PL ดังนั้น bending moment ก็จะออกมาลดลงมานะครับ ทิศทางเฉียงลง เฉียงลง เฉียงลง เฉียงลงนะครับ เฉียงลงจาก PL มาถึงจุดนี้ก็กลายเป็น 2 ส่วน 3 PL 2 ส่วน 3 PL นะครับ 2 ส่วน 3 PL แล้วก็จะลดลงไปอีกนะครับ ลดลงไปอีก ลดลงไปอีกนะครับ ลดลงไปอีก ลดลงไปอีกเท่าไหร่ ลดลงไปอีกเท่าไหร่ ก็ลดลงไปอีกเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ใต้กราฟของบริเวณนี้ พื้นที่ใต้กราฟของบริเวณนี้นะครับ พื้นที่ใต้กราฟของบริเวณนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับกว้างนะครับ กว้างคูณยาว L ส่วน 3 ยาว 2P พื้นที่ตรงนี้เลยกลายเป็น 2P ส่วน 3 2PL ส่วน 3 2PL 2PL ส่วน 3 นี่คือปริมาณที่เขาจะลดลง ลดลงจาก 2PL ส่วน 3 2PL ส่วน 3 ก็ลดลงไปนะครับ ลดลงไปเป็น 0 นะครับ เป็น 0 ที่จุด B เป็น 0 ที่จุด B โอเคนะครับ เป็น 0 ที่จุด B โอเค โอเค และความชันของกราฟ ความชันของกราฟช่วงนี้นะครับ ความชันของกราฟช่วงนี้ก็มีค่าเท่ากันกับ shear นะครับ มีค่าเท่ากันกับ shear ก็คือความชันช่วงนี้ก็คือลบ 2p นะครับ ความชันตรงนี้ก็ลบ 2p เขียนตีกรอบให้มันชัดๆนะครับ ปกติเส้นนี้ไม่ใช่เส้นตรงนะ มันต้องชันกว่านี้นิดนึงนะครับ มันต้องปุ๊กปุ๊กชันกว่านี้นิดนึง เพราะตัวนี้ความชันอยู่ที่ลบ p นะครับ ความชันเส้นนี้อยู่ที่ลบ 2p นะครับ ลบ 2p โอเคละครับโอเคละนะครับโอเคละข้อนี้ก็ไม่ยากมากไม่ยากมากอยากเอามาให้ดูเฉยๆว่ามันมีโจทย์ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะมีโจทย์ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะเราจะได้ดูได้หลายแบบดูกันได้หลายแบบนะครับดูกันได้หลายแบบ นะครับเห็นไหม แค่ความสัมพันธ์แค่นี้เองความสัมพันธ์แค่นี้เอง เราก็สามารถเขียน shear กับ moment diagram ได้แล้วแทนที่จะไปตัดเป็นช่วงตัดเป็นช่วงตัดเป็นช่วงคิดนะครับเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ แต่ตัดเป็นช่วงคิด ออกข้อสอบนะครับออกข้อสอบนะออกข้อสอบข้อหนึ่งเต็มๆถ้าปกติแล้วมหาลัยเขาจะออกข้อสอบข้อหนึ่งเต็มๆสำหรับการที่เป็นเขียนนะครับตัดเป็นช่วงตัดเป็นช่วงแต่ก็ไม่น่าเกิน 2-3 ช่วงนะครับไม่น่าเกิน 2-3 ช่วงจะโจทย์จะได้วิธีทำจะได้ไม่ยาวมากเพราะว่าเขาต้องออกข้อสอบเรื่องอื่นด้วยนะครับเรื่องนี้ออก1ข้อก็ต้องปู้ยี่ปู้ยำกันระหว่างตัวที่เป็น point load นะครับตัวที่เป็น concentrated load ตัวที่เป็น distribution load ปู้ยี่ปู้ยำรวมกันเพื่อทดสอบนะครับทดสอบวิศวกรนะครับน้อยนะครับทดสอบ <laughs> พวกเรานะครับว่ามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้มากขนาดไหนแต่ถ้าคนไหนรู้เรื่อง shear ความสัมพันธ์ระหว่างตัว shear ตัว load shear และก็ moment diagram เนี่ยความสัมพันธ์ที่เราหามาได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นว่าข้อนี้เราเก็บเต็มแน่นะครับเราเก็บเต็มแน่นะครับ นะครับลองทำดูนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกข้อหนึ่งเลยก่อนแต่อีกข้อหนึ่งสำหรับ point load จะได้ไปตัวที่เป็น distribution load นะครับอ่ะเก็บเต็มครับทุกท่านเก็บเต็มครับเจอกันข้อถัดไปครับ สวัสดีครับ